ก็ถ้ามีติดต่อเข้ามาอีกก็แล้วแต่โอกาสครับ
สนใจไหมฮะ
คือจริงๆก็สามารถครับก็แล้ว
วันนี้เป็นยังไงบ้างที่มาร่วมงานในวันนี้
ชีวิตนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่มีโอกาสมาร่วมงาน Social Award ก็ดีใจครับเพราะว่า
ครับก็
ถือว่าเวลาเราทำงานเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่างานของเราจะเป็นที่ยอมรับของสังคมมากน้อยแค่ไหน เวลามีคนพูดต่อหรือส่งต่องานของเราออกไป มันเป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นเพราะว่าเวลาเริ่มทำงานมันก็เป็นความสุขของเรา แต่ว่าพอความสุขของเรามันกลายเป็นความสุขคนอื่นได้บ้าง น้อยนิดก็ยังดี แต่เวลามีคนพูดออกไปมากๆ ยิ่งมากเราก็ยิ่งรู้สึกว่าดีเหมือนกันสิ่งที่เราทำมันกลายเป็นความสุขของคนได้มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
เป็นการสร้างความกดดันให้กับตัวเองไหมถ้ามีคนติดตามเยอะๆในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าไง
จริงๆผมว่าเราก็พยายามจะรักษามาตรฐาน แล้วก็พยายามจะ ติดตาม feedback จากคนที่ฟังเราครับตั้งแต่เพลง ซิงเกิลไม่ว่าจะกี่เพลงที่เราปล่อยออกมาแล้วก็พยายามจะรักษามาตรฐานนี้ไว้ให้สำหรับคนฟังทุกคนนะครับ
ที่ไม่เหมือนบางทีเรามองหน้าเพื่อนเราหรือแฟนเราอะไรเงี้ยครับเราเวลาเราเคยทำให้เขารู้สึกดีๆเราคงไม่อยากเห็นหน้าเขาผิดหวังอีก การเห็นสีหน้าของคนที่เขาคาดหวังกับเราเราผิดหวังทีเป็นความรู้สึกที่โหดร้ายเหมือนกันสำหรับเราเอง ก็จะคงรับปากไม่ได้หรอกครับว่าสุดท้ายแล้วมันจะดีมากน้อยแค่ไหนในอนาคต แต่ว่าเราก็ทำเต็มที่อย่างที่ทำแล้วก็คิดว่าเราคงจะซื่อสัตย์กับงานของเราให้มากที่สุดเสมอๆครับ
วันนี้มารับรางวัลวิดีโอคลิปใน YouTube ที่มีคนกดไลค์มากที่สุดของเพลงเธอ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รางวัล
แน่นอนครับดีใจครับแล้วก็ เราคงจะรับเครดิตไว้คนเดียวไม่ได้นะครับก็ เป็นของต้องยกให้พี่นิกเกอร์เจ้าของค่ายของเรานะครับที่กำกับมิวสิกวิดีโอ ครับ แล้วก็ทางสื่อต่างๆที่ก็ กระจายออกไป
จริงเพลงเพลงหนึ่งอย่างที่ชาวพูดถ้ามันไม่ได้มีชีวิตอยู่เพียงเพราะว่าเราสร้างมันขึ้นมา จริงอยู่ว่าเราเป็นคนแต่งเราเป็นคนเขียนเราเป็นคนเรียบเรียง แต่ว่า ผมว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างทำให้เพลงเพลงหนึ่งมีชีวิตต่อไปในสังคม ผมยังจำวันที่เพลงถูกเอาไปร้องในรายการรายการหนึ่งได้ แล้วรายการเป็นรายการดัง คนชมเยอะแล้วมันก็กลายเป็นว่าเพลงถูกแชร์กันมากมายอีกครั้งในคืนนั้น มันทำให้เราเห็นว่าลำพังเราด้วยกำลังของเราเองมันไม่ได้ทำให้เพลงเพลงหนึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังได้ขึ้นมาในชั่วข้ามคืน แต่ว่ามันเป็น น้ำใจของคนหลาย ๆ คน แล้วก็เป็นความช่วยเหลือของคนจำนวนมาก เราติดหนี้คนเยอะมากครับกว่าจะให้เพลงนี้เป็นที่รู้จักได้ ก็ต้องขอบคุณรายการอีกหลายรายการขอบคุณพี่ๆสื่อขอบคุณ แม้กระทั่งทุกคนที่กดแชร์ เพราะว่าเวลาแชร์หนึ่งครั้งมันก็ขยายไปให้เพื่อนของคนที่ถูกแชร์ แล้วคนอีกแชร์อีกครั้งมันก็เป็นเพื่อนของเขาที่เห็นต่อไปอีก สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของมันเป็นเขาทั้งนั้นที่ให้เรามาครับ เราเป็นแค่ผู้ตั้งต้นเท่านั้นเอง ครับ
คิดว่าการแชร์นี่มันก็มีส่วนทำให้เพลงเราหลาย ๆ เพลงนอกจากเพลงนี้แล้วเพลงอื่นๆก็ทำให้ทุกคนรู้จ มากยิ่งขึ้นด้วยโซเชียลก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยดันเพลงเราด้วย
จริงๆโซเชียลเนี่ยหลังจากเพลงเธอเป็นที่รู้จักแล้วเรามันก็ส่งผลตามๆมาเป็นน้ำอะครับเหมือนกับว่า เพลงถูกรู้จักเขาก็เริ่มผมก็สันนิษฐานนะว่าเขาคงก็เห็นหน้าผมบ้างอะไรอย่างเงี้ยยังจำได้ความรู้สึกที่คนเขาเริ่มจดจำใบหน้าของเราได้เริ่มทักเราตามที่ต่างๆแล้วมันก็ส่งผลให้ คำว่าค็อกเทลอาจจะเข้าไปอยู่ในความทรงจำสักซอกหลืบหนึ่งบ้างว่าเมื่อถึงโอกาสที่เรามีซิงเกิลใหม่ออกมาอย่างคู่ชีวิตซึ่งออกมาไม่นานนี้อะไรเงี้ยครับ ก็ทำให้หลายๆคนให้ความสนใจตั้งแต่วันแรกเพราะก็อย่างที่พี่ได้ถามไว้ครับเขาคงคาดหวังหลังจากฟังเพลงเธอแล้วก็อยากมาฟังว่าเพลงใหม่ต่อไปจะเป็นยังไงถือว่าการแชร์ก็ช่วยเราไว้เยอะมากเหมือนกันก็มีจริงๆเพียงวันนี้ได้เพราะเขาแบ่งปันกันนั่นแหละครับ
อืมงั้นเข้าประเด็นเลยว่าคู่ชีวิตที่ผ่านมาเจอมรสุมมามีคนบอกว่าเออไปเลียนแบบนู่นนี่นั่น วันนี้อยากจะเปิดใจกับสื่อแล้วก็ทุกคนว่า
สำหรับผมว่าทุกๆอย่างมันมีอุปสรรคในตัวมันเองนะครับแล้วก็ปัญหานี้ส่วนตัวผมไม่ ได้มองว่าเป็นปัญหาใหญ่มากมันเป็นเรื่องของความ เข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันของเขาที่คือเดิมทีเพลงมันออกมาในงานแต่งงานนานมากแล้วก่อนที่เพลงจะออกจริง
ซึ่งพี่โยเป็นคนแต่งเอง
ครับเพราะนั้นร้องให้ภรรยาร้องในงานแล้วมันก็มีคลิปอยู่ในงานมันมีคนมาเห็นแล้วก็คงไปคุยกันเล่นๆในหมู่เพื่อนว่าฉันเป็นคนแต่งนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอวันหนึ่งเพลงมันออกมาจริงมันก็กลายเป็นเรื่องลุกลามใหญ่โต เพราะว่ามันก็มีคนเข้าใจผิดไปซึ่งส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆเองเพราะว่าจากมุมของการล้อเล่นในหมู่เพื่อนเขาไม่คิดจะเคลมขึ้นมาให้เขายิ่งใหญ่อะไรแต่ว่าพอเราติดตามตัวเขาไม่ได้เราก็ต้องประกาศเพราะก่อนที่มันจะเรื่องมันจะลามไปแล้วมันกลายเป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ ผมว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญอะไรเพราะเข้าใจกันดีก็ไม่ใช่เรื่องที่ แบบจะต้องโทษใครอะไรต่อไป
แต่ตอนที่ได้ยินข่าวทั้งสี่คนในวงคือความรู้สึกตอนนั้นเฟลไหมคะ
รู้สึกไง
เออ ไม่พูดครับ
จริงเวลาเป็นงานของเรานะครับแล้วมีคนเขาบอกว่าเป็นงานของเขาเนี่ยบางทีเราก็รู้สึกกึกๆเหมือนกันว่าแบบเฮ้ย
อืม
ตกลงเราไปลอกเพลงเขามาเหรอเวลาเราตั้งใจผมว่าทุกๆคนนะครับเวลาตั้งใจทำงานมากๆแล้วมีคนมาอ้างว่ามันไม่ใช่งานของเรา มันเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างโหดร้ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเพลงที่ มีความรู้สึกเกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัวของเราเองด้วยเราเอง ผมจะบอกภรรยาไงผมไปลอกเพลงคนอื่นเข้ามาให้ร้องให้ภรรยาฟังในงานแต่งงานมันไม่ใช่อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเราก็อยากจะรักษาความรู้สึกความภาคภูมิใจความรู้สึกดีๆที่มีให้ภรรยาไว้แล้วก็ความรู้สึกดีๆของทีมงานทุกคนไม่ใช่ลำพังแค่ผมทุกคนที่เหนื่อยกับคู่ชีวิตมันรวมไปถึงค่ายเพลงผู้กำกับมิวสิกวิดีโอหรือใครก็ตามที่มีส่วนร่วมกับเพลงนี้รักษาความภูมิใจตรงนั้นของเขาไว้นั่นคือสิ่งที่เราต้องการจะทำ
แต่ตอนนี้
แล้วพอได้มาเราก็ต้องการแค่นั้นและอยากให้ยุติแค่นั้นมากกว่า
อีกฝ่ายเขาก็รับรู้ก็ตามอะไร
ครับ รับรู้ครับ
ตอนนี้มีผลงานใหม่ๆอะไรนอกจากเพลงนี้
สำหรับตอนนี้คอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเราครั้งแรกที่กำลังจะมีในเดือนมิถุนายนเป็นเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับเราในตอนนี้ครับ เราเองมาถึงเล่นดนตรีมาถึงวันนี้ผมว่านักดนตรีทุกคนมีความมุ่งหวังว่าจะมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองสักครั้งไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามแล้วพอมีโอกาสได้ทำเนี่ยมันไม่ใช่ลำพังว่าเราอยากทำเราจะได้ทำแต่เราอยากทำมันต้องมีคนอยากดูก่อนพอมีคนอยากดูเราถึงกล้าที่จะทำวันนี้เรารู้สึกว่าเราน่าจะมีคนยอมมาดูแล้วล่ะพอได้ทำคอนเสิร์ตออกมาก็คิดว่าจะทำคอนเสิร์ตครั้งนี้ให้ดีที่สุด แต่ว่าลำพังหลาย ๆ คนอาจจะทราบดีว่าค็อกเทลเล่นคอนเสิร์ต ดนตรีหลาย ๆ ครั้งในการบันทึกเสียงเนี่ยมีออร์เคสตรา มีเครื่องดนตรีจำนวนมากที่เราใช้ เราเองไม่อยากจะขาดองค์ประกอบเหล่านั้นในคอนเสิร์ต เพราะงั้นบนคอนเสิร์ตมันจะไม่มีลำพังแค่เราสี่คน แต่มันจะมาพร้อมกับนักดนตรีเสริมอีก ร่วมๆ30 ชีวิตนะเป็นความยุ่งยากพอสมควรครับที่ต้องเก็บตัวซ้อมกันค่อนข้างหนักในช่วงนี้เพื่อให้คอนเสิร์ตออกมา smooth เป็นไปอย่างพร้อมเพรียงแล้วก็ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
เรียกว่าเป็นการเซอร์ไพรส์หรือเปล่ากับให้แฟนๆได้ดูเลย
ปาร์ค
ครับสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้มันจะเรียกว่าเซอร์ไพรส์ซะทีเดียวมันก็คงไม่ใช่ครับมันเพราะว่าทุกอย่างคือการเตรียมการมาระดับหนึ่งแต่ถามว่าข้างในคอนเสิร์ตมีเซอร์ไพรส์ไหมมีแน่นอนครับ
ลองแย้มๆให้ฟังอีกนิดนึงได้ไหม
เซอร์ไพรส์ก็น่าจะเป็นเรื่องของแขกรับเชิญมากกว่า
อืม
ก็ถ้าแย้มมากคงเดี๋ยวจะไม่ตื่นเต้นกันนะครับ ก็ขอใบ้กันแล้วกันว่ามีหนึ่งวงกับอีกหนึ่งคนนะครับเดี๋ยวก็ลองลุ้นกันในวันจริง
ว่าแขกรับเชิญน่าจะเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจพอสมควรสำหรับคนที่ซื้อบัตรคอนเสิร์ตไปแล้วนะครับ
ๆครับผม
แล้วก็สำหรับ list เพลงหลาย ๆ เพลงที่หลาย ๆ คนมีเราทัวร์คอนเสิร์ตต่อเนื่องกันมา 2 ปี มันมีเพลงหลายเพลงที่ถูกขอระหว่างที่เล่นแต่ว่าไม่ได้เล่น ผมว่าเพลงเหล่านั้นเราจะถูกหยิบมาเพลงอะไรบ้างจะถูกหยิบมาเล่นในคอนเสิร์ตนั่นเป็นเรื่องที่ผมว่าอยากเก็บไว้เซอร์ไพรส์ของแฟนเพลงหลาย ๆ คนที่มีโอกาส เข้าที่ได้ซื้อบัตรไว้แล้วแล้วเตรียมเข้ามาดูคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตนี่ช่วงไหน
คอนเสิร์ตจัดวันที่ 13 มิถุนายนครับที่ GMM Live House Central World ชั้น 8 ครับผม
มีรอบเดียว
มีรอบเดียวครับ คือตอนแรกก็คิดเหมือนกันหลังจากบัตรรอบแรกหมด เราก็ อ๋อต้องใช้บัตรหมดไม่ใช่รอบแรก <laughs> ครับพอบัตรหมดเราก็คิดเหมือนกันว่าควรจะมีรอบสองไหมแต่ว่าพอมาคิดดูดีๆมันก็
ครั้งเดียวดีกว่านะครับ เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นวงร็อก คงจะกักแรงไว้เล่นครั้งที่สองคงไม่ดีเท่าไหร่
ให้สุดๆเต็ม
ฉะนั้นเราเต็มที่เลยครั้งเดียวดีกว่า
แฟนๆไม่ห่วงเหรอคะแบบซื้อไม่ทันอะไร
มันมีเสียงบ้างครับ แต่เราก็ยืนยันว่าเพื่ออรรถรสของการโชว์ที่ดีที่สุด เราเองพอเป็นวงร็อกมันขยับตลอดเวลาครับ ผมเองไม่อยากมีความกังวลด้วยว่าวันรุ่งขึ้นมันจะเล่นไหวไม่ดี หรือว่ามันจะมีคุณภาพที่ drop ผมเองอายุเกือบ 30 แล้วไม่ได้มีแรงล้นเหลือมันเด็กอายุ 18 เอง ก็อยากจะให้มันดี และสำหรับคนที่ไม่ได้ดูผมก็มันมี DVD ครับไม่ต้องคิดมาก ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่อรรถรสรุนแรงเท่ากับการอยู่ในฮอลล์คอนเสิร์ตนะวันนั้น แต่ว่า มันดีที่สุดเท่าที่คนจะได้ แล้วก็ดีที่สุดสำหรับคนที่ซื้อตั๋วดีที่สุดสำหรับเรา เข้าใจพวกผมด้วยละกันครับผม ครับ ครับ ขอบคุณครับขอบพระคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับผม
ครับ
อ๋อเดี๋ยวมันจะอ้อมเอาทางนั้น
คือเป็นซิงเกิลใหม่เรื่องเพลงเพื่อชีวิตที่กำลังจะเปิดครับคู่ชีวิต
ก็ลองดูครับลองดู สไตล์เหรอครับก็จริงๆแล้วไม่ได้มีสไตล์ส่วนตัวแต่ว่าเราแต่งแบบนี้ใช่คือเป็นคนชอบเปลี่ยนแปลงตัวเองเรื่อยๆกันอย่างชุดวันนี้ก็เป็นชุดอีกลุคหนึ่งหรือถ้าเราจะเป็นลุคเกาหลีโชว์หมวกไหมพรมอะไรก็เป็นอีกลุคหนึ่งก็แล้วแต่
ครับ ขอกล้องนี้นะ หนึ่ง
ชอบแต่งตัวแต่ไม่ได้มีแนวไหนเป็นพิเศษ
นะคะ หนึ่ง เอา
อุ้ยอันดับแรกผมขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับคือเรื่องแฟชั่นเป็นเรื่อง sensitive แล้วก็เป็นเรื่องที่เรา sensitive ว่าแบบจะชอบหรือไม่ชอบแนวเราหรือไม่แนวเราแต่ว่าคือแบบผมก็เคย
ครับ
กล้องนี้ด้วยครับ
การที่ได้เป็นต้นแบบของการแต่งตัวอะไรบางอย่างที่
ขอบคุณครับ
ชื่นชมก็ขอบคุณแล้วกันครับที่แบบ